สวัสดีครับกลับสู่ช่องที่พักนักเดินทางนะครับ วันนี้ผมมาพักที่บ้านพักตากอากาศค่ายพระราม 6นะครับ ชะอำนะครับผม จะเรียกว่าเป็นทะเลชะอำก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ เพชรบุรีนะครับผม ค่ายพระราม 6 ก็คือปัจจุบันดูแลโดย ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมนี่ก็คุณน้าเดินไปเซลฟี่แล้ว แล้วผมก็จะพาไปดูบรรยากาศภายในห้องก่อนเลย เพราะว่า เผื่อว่าเพื่อนๆที่ ไม่ชอบดูคลิปยาวนะ เพราะว่า ช่องผมจะเป็นสไตล์คลิปยาว เพราะผมทำทั้ง ไม่จำกัดระยะทางและที่พักนักเดินทางนะครับผม ก็แบบเผื่อเอาใจคนใจร้อนนิดนึง ก็เลยให้ดูภายในห้องก่อน แล้วค่อยพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักแล้วก็ บรรยากาศ ที่ทะเลนะครับ <laughs> นี่ก็ นักท่องเที่ยวครับผมนักท่องเที่ยวทักทายกล้องหน่อยครับ <laughs> โอเค นี่ ไม่ใช่ธรรมดาอ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
ก็พาเข้าไปชมภายในห้องกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นเสบียงนะครับ เตรียมมานะ เพราะ อาจจะพัก มากกว่า1คืนนะครับ เลือกห้องหมายเลข9เลยครับผม เขามีถึง30เลยนะฮะ ผมถาม พี่ๆที่ร้านค้าดูแล้ว มีมากถึง30ห้องแล้วนะ ขอเรียกเป็นห้องแล้วกัน เพราะว่าอย่างนี้ เหมือนเป็นบ้านแฝด เป็นบ้านแฝด คือถ้าเกิดว่าเป็นหลังเดี่ยวเนี่ย ผมจะเรียก มักจะติดคำว่าบ้าน หมายเลข9นะครับ ซึ่งผมได้ข้อมูลจากพี่ คนดูแลห้องนะ เขาบอกว่า ถ้าห้องเลขคี่เนี่ย จะเป็นเตียงเดี่ยว แบบนี้นะ และ ได้ตู้เย็นใหญ่นะ แต่พอห้องหมายเลขคู่ ห้องหมายเลขคู่จะเป็นเตียงคู่ แต่ว่าเตียงคู่เนี่ยจะได้ตู้เย็นเล็ก ต่างกันแค่นี้ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเตียงคู่เนี่ย จะกินพื้นที่มากกว่านะครับผม ก็เลยลดขนาดตู้เย็นลง แต่เป็นปลั๊ก3ตานะครับผม ใช้งานโน้ตบุ๊กได้ เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำเลย ตู้เย็นใหญ่ก็ สบายๆเลย ห้องเตียงเดี่ยวนะฮะ ให้ทุกอย่างมา2ชุดโดย เราบอกเขาว่าพัก3คนได้ไหม ผู้ดูแลเขาบอกว่า ได้สูงสุด4คน ได้สูงสุด4คนครับ แต่ว่าไม่ได้มีห้อง ไม่ได้มี อุปกรณ์เพิ่มให้ในราคา 1,200 บาท ทุกห้อง <coughs> ทุกห้องนะครับ 1,200 บาท ราคาเท่ากัน แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องใหม่นะ เพราะว่าห้องใหม่เนี่ยเพิ่งเปิดไม่นานจะเป็น 1,500 บาท อันนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อจากภายใน ให้เห็นความแตกต่างนิดนึง ตรงเนี้ยมันมีเมนูให้เพื่อนดูนะ ถ้ามาพักที่บ้านพักตากอากาศ ค่ายพระราม6ชะอำได้เนี่ยก็สั่งได้เลย แล้วก็เมนูอาหารเช้าเขามีบอกว่า รับออเดอร์ต่อวันสูงสุดช้าสุด 2 ทุ่ม แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยตั้งแต่ 7 โมง ครึ่งเป็นต้นไปนะครับผม หมายเลข9นะครับทีวี ดิจิตอลแล้วก็ ตู้อเนกประสงค์ที่วางอเนกประสงค์ตู้เสื้อผ้า เตียงนอนก็ใหญ่นะครับ คือจริงๆเขารองรับ 2 คนแต่ว่าด้วยความที่ เป็นค่ายของ หน่วยราชการเนี่ยเขามักจะ อารมณ์อร่วยนะ <laughs> ก็คือ ให้สูงสุดไม่เกิน4 คนนะครับผม ก็พาไปดูภายในห้องน้ำกันต่อเลยนะ นี่นะครับ โอ้โหห้องน้ำกว้างมากนะ ห้องน้ำกว้างมากทีนี้ผมได้ถามพี่ที่ดูแลดูแล้ว เขาบอกห้องหมายเลข9เนี่ย เฉพาะฝาชักโครกจะแตกอันนี้เฉพาะห้องหมายเลข9นะ ผมก็บอกไม่เป็นไรรับได้ อันนี้ก็ขอเขาดูได้ ตอนขอเขาดูเนี่ยพี่เขาหยิบกุญแจมา <laughs> โอ้โห หลายห้องมากครับผม คือพูดง่ายๆมีความเป็นกันเองสูงมาก มีความเป็นกันเองสูงมาก แล้วก็พัก3 คนก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะฮะ เพราะว่ารองรับสูงสุด4 คนที่ราคา 1,200 บาทนั่นเอง เครื่องทำน้ำอุ่น โอ้โหมายืนภายใน กว้างมากนะ เอาละครับ นี่ก็จบในส่วนของภายในห้องแล้ว ทีนี้คลิปต่อเนื่องไปเลยนะครับเพราะว่าช่อง สไตล์ผมเนี่ยที่พักนักเดินทางและ ไม่จำกัดระยะทางเนี่ย จะต้องเป็นสไตล์ถ่ายต่อเนื่องนะครับผม เพื่อไม่ให้เกิดความสะดุด เรียกว่ามันเป็นสไตล์แล้วกันเนาะ ต่อเนื่องไปเลยนะฮะดูภายนอกกัน ให้เห็นบรรยากาศที่ค่ายพระราม6นะฮะ โอเค เป็นคำแนะนำของคุณแม่นี่เองที่บอกว่า ให้ถ่ายให้เรียบร้อยก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องยุ่งยากทีหลัง <laughs> เวลาวางของวางอะไรเนาะ เนี่ยคุณแม่ก็เข้าไปพักผ่อนได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวไปถ่ายต่อด้านล่าง เนี่ยนะฮะคุณน้าไปนู่นแล้วฮะไปถ่ายเซลฟี่ที่หน้าหาดแล้ว โอ้โหเดินเร็วมากนะโอ้โห นี่นะครับ ต้นมะพร้าวสวยงาม ต้นมะพร้าวนี่ปลูกโดยผู้ที่มาอบรม เกี่ยวกับราชการนะเพราะว่าค่ายพระราม6เนี่ยมีการอบรมหลายอย่างนะครับผม มีการอบรมหลายอย่าง ฝึกหลายอย่างเลยสถานที่ราชการเนี่ย แล้วก็เปิดให้เนี่ยนะครับให้เห็นบรรยากาศเพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะมาพักอย่างเดียวถึงจะ มีบรรยากาศหาดส่วนตัวนะความรู้สึกคือเหมือนหาดส่วนตัวเลย เพราะว่าคนน้อย อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวอย่างเดียว ถือว่าบางตานะครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ที่9กุมภาพันธ์ 2568นะฮะ โอ้โหน้าผมเดินไปโน่นโอ้โห โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา นี่แข็งแรงกว่าผมอย่างเงี้ย <laughs> ไปนู่นละ <laughs> ให้เห็นบรรยากาศนะครับเนี่ยยาวมาเลยนะ ไปถึงเลขที่30ตรงเนี้ยก็จะไม่ได้เข้าไปใกล้มากเพราะว่า ในฝั่งที่ ถ้าหันหน้ารถเข้าหาชายหาดเนี่ยเยื้องไปทางขวามือเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวอย่างเดียว เพราะเขามีร้านค้าต่างๆบริเวณ ที่อยู่ใกล้ๆที่พักนะครับผม รวมถึง จะมีร้านค้าอยู่ตรง พระราชวังมฤคทายวันด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในสถานที่เดียวกัน เดิมเนี่ยพระราชวังมฤคทายวันเป็นสถานที่ ของพระมหากษัตริย์นะครับผม แล้วได้เปิดให้ หน่วยของตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็ฝึกอบรมต่างๆนะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นบรรยากาศ เรียกว่า ถ้าขับเข้ามาแล้วทางขวามือสุดเนี่ยจะเป็น จุดที่นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวอย่างเดียว นี่นะครับ ให้แผนให้ดู แล้วก็จะเดินลงไปดู ในส่วนที่ถัดมาที่บ้านพักเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าเป็นแบบนี้นะครับ ผมเรียกตามหมายเลขเลยกันนะฮะเพราะว่า จะได้เข้าใจง่ายๆ อันนี้ก็คือขับรถเข้ามาสุดทาง ไล่ไปจากที่ผมพักก็คือ ห้องหมายเลข9เนี่ยห้องหมายเลข9นะ จนไปถึง ห้องหมายเลข30ทางนี้นะฮะ9ถึง30เป็นห้องพักโซนเก่า ก็คือจะ มีอายุไปตามเวลาแต่ผมก็ดูแล้วก็ยังสะอาดแล้วก็ แอร์เย็นฉ่ำแอร์ก็ยังใหม่ทีวีใหม่อยู่เลยนะก็ใช้ได้ แต่ทีเนี้ย ตั้งแต่ห้อง ผมดูแล้วหมายเลข5ถึง8นะครับผมเฉพาะ5ถึง8เนี่ย จะเป็นห้องที่ทำใหม่ ห้องที่ทำใหม่เนี่ยเขาจะราคาเพิ่มเป็น 1,500 บาท ลองถามพี่ที่ดูแลแล้ว เขาบอกว่าต่างกันก็คือ มันใหม่กว่าข้อหนึ่งนะครับมันใหม่กว่าแต่ลักษณะจะเป็นคู่เหมือนกันก็คือเนี่ยฮะ เป็นแฝดเหมือนกัน จะเป็นทรงนี้ฮะบ้านแฝด ติดกันแบบนี้ ใหม่กว่าข้อ1ข้อ2ก็คือเพิ่มกระติกน้ำร้อนเข้าไปด้วยนะฮะ นอกนั้นอุปกรณ์เหมือนกันนะเขา confirm ว่าเหมือนกัน แล้วก็ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้องเลขคี่เป็นเตียงเดี่ยว แล้วก็ห้องเลขคู่เป็นเตียงคู่โอเคตามนี้เลยนะ นี่นะครับ ก็ ไม่มีคนพักนะ เดี๋ยวผมขอให้ดูนิดเดียวนะฮะ ยังไม่มีผู้เข้าพักผมก็ถอดรองเท้าแล้วดูที่กระจกนิดเดียวนะครับ เข้ามาปุ๊บ ใช่จริงด้วยนะ ห้องเลขคู่เป็นเตียงคู่นะครับผม ก็เข้าใจว่า จะเป็นตู้เล็กตู้เย็นเล็กเพราะว่า เตียงคู่เนี่ย หมายเลข6เนี้ยห้องเลขคู่เนี่ย จะใช้พื้นที่ มากกว่าก็เลยลดตู้เย็นเหลือตู้เย็นเล็ก โอ้นี่ไงเบอร์ แสดงว่าร้านส้มตำครูใบนี่ก็คือ สั่งได้ถึง2 ทุ่มแน่นอนมีหลายรายการอยู่ครับ สั่งก่อน2 ทุ่ม แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งเป็นอาหารเช้าเนาะ เป็น ก่อน หลัง7 โมงเช้าเป็นต้นไป พูดง่ายๆสั่งอาหารตั้งแต่7 โมง ครึ่งถึง2 ทุ่มเนาะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ว่ามันจะสุดแค่ หลังที่5ผมก็ถามมาคร่าวๆว่า1 2 3 4เนี่ยเขาอาจจะ เตรียมไว้สำหรับ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมหรือว่า นั่นแหละผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกอบรมนั่นเองนะประมาณนั้น สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ให้ตั้งแต่5ถึง30โดย5ถึง8เนี่ย จะราคา 1,500 บาท แล้วก็9ถึง30 1,200 บาท ก็คือเป็นห้องที่สร้างมาก่อน แต่โครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมขนาดเท่าเดิม โดยห้องใหม่ได้กระติกน้ำร้อนนะแค่นั้นนะครับทุกอย่างเหมือนกัน นี่ก็ให้เห็นบรรยากาศที่หน้าหาด นี่คือต้นมะพร้าวที่ปลูกโดยเนี่ยผู้เข้ามาอบรมนะฮะ มันกว้างจริงต้องให้เห็นบรรยากาศว่า มันกว้างขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น พี่ๆ ที่มาอบรมอะไรสักอย่างนะ เอาละครับเดี๋ยวเราไม่เข้าไปใกล้เขาดีกว่านะ ตรงนี้นะฮะ ต้นมะพร้าวเนี่ยปลูกโดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตร การบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยฮะประมาณนี้นะ แสดงว่า ปี 2562 นะฮะ ผ่านมา 6 ปีก็เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ สร้างสรรค์ครับสร้างสรรค์ ยิ่งโตต่อไปก็ยิ่งสวยงามนะต้นมะพร้าวกับ ทะเลเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินลงไปดูที่ชายหาด เป็นการปิดท้ายนะครับผม เพราะว่าคลิปเป็นสไตล์ต่อเนื่องนะฮะ จะไม่มีการตัดเฉพาะส่วนสวยๆมาให้ดูนะครับ ช่องที่พักนักเดินทางกับไม่จำกัดระยะทางเนี่ย คือจะให้เห็นทุกอย่าง ให้เห็นทุกอย่าง เพราะว่า มันเป็นสไตล์นะฮะ เพื่อนๆได้ชม <laughs> บางแห่ง เขาจะเลือกเฉพาะที่สวยๆให้ดูอะไรเงี้ยนะ อันนี้จะให้ดูทั้งหมด ทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห คุณน้าขึ้นมาจากชายหาดแล้ว คุณน้าบอกมือให้กล้องหน่อยครับ นี่ไงโอ้โหเมื่อกี้เดินลงไปชายหาดเร็วมาก เดินไปอย่างกับวัยรุ่น เดินเร็วมากจริง โอ้อึ้งเลย ครับ โอเค นะฮะ ให้เห็นบรรยากาศที่หน้าชายหาด โอ้โห โดยตรงนี้เขาเรียก น่าจะเป็นแนวกันคลื่นอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่าฮะ งั้นเพื่อได้เห็นเนี่ยให้เห็นทุกอย่าง ให้เห็นทุกอย่างไม่ได้ตัดเฉพาะ อะไรที่ สวยงามสวยงามนะ ให้เห็นทุกอย่าง โดยทุกอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี ใช่ไหมครับ การเห็นทุกอย่างก็คือ ให้เห็นความจริง ว่าเป็นยังไงบ้าง ห้อง9ถึง30เนี่ยสร้างมาก่อนก็ต้องมี อย่างตู้เสื้อผ้าก็จะดูเก่าลงหรือว่า ฝาชักโครกแตกบ้างอะไรเงี้ย เฉพาะห้องเบอร์9เนี่ย เขาก็บอกก่อนเลย เอ้าเรารับได้แล้วก็ตกลงรับไม่ได้เขาก็เตรียมกุญแจมาให้ดูห้องอื่นแล้ว แบบนี้นะฮะ มันจะ ชัดเจนกับนักท่องเที่ยวมากที่สุดเลยนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆที่พอจะ ชำนาญเรื่องแนวกันคลื่นเนี่ย ช่วยอธิบายให้ผม นิดหนึ่งนะครับว่าเอ้ยทำไมถึง มีแนวกันคลื่นหลายรูปแบบนะ ผมขออนุญาตเดินนิดนึง อันนี้แปลกนิดนึง ถ้าเราหันหน้าออกทะเลแล้วไปทางขวานะครับผม จะมีแนวกันคลื่นเหมือนขอบเขตของ นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับผม เตรียมอุปกรณ์มาแคมปิ้งต่างๆพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มีแนวกันขึ้น เหมือนขั้นไว้ อันนี้ดูด้วยสายตานะฮะเหมือนขั้นไว้ระหว่าง แนวบ้านพัก กับ ฝั่งนู้นสุดก็คือจะเป็น พระราชวังมฤคทายวันนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ความตั้งใจหรือเปล่านะ ผมดูแล้วก็เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ เอาละครับตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับถ้าใครทราบเกี่ยวกับ ลักษณะของแนวกันคลื่นนี้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่ฮะ ก็ปิดท้ายบรรยากาศที่ ชายหาดผมเรียกว่าหาดชะอำเหมือนกันนะ เพราะว่าอยู่ในตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ค่ายพระราม6บ้านพักตากอากาศ ค่ายพระราม6ชะอำเพชรบุรีครับผม ฝากกดติดตามให้ช่อง ที่พักนักเดินทางกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วจะไปพักที่ไหนกันต่อก็ติดตามรับชมกันครับผม สวัสดีครับนะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> โอเคแล้วพบกันใหม่ครับ
แรงมาก